สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ อยู่กับผมรายการ MoRockZR Gamer อยู่กับเกม Roblox แบบที่ชื่อว่า Demon Slayer RPG 2 นั่นเองนะครับ แล้วก็มาทำอัปเดตครั้งนี้นะครับ ที่ยังไม่ใช่อัปเดตครั้งที่สองนะทุกคน เป็นอัปเดตย่อยนะครับ ที่เพิ่ม area มาใหม่ หรือว่าพื้นที่มาใหม่นะครับ เดี๋ยวเราจะพากันไปดูเลยนะฮะ อย่างแรกเราก็เราจะไกด์ผู้เล่นใหม่ด้วยนะครับ เผื่อแบบอยากจะไปดูเนาะ เพราะก็ยังไม่มีอะไรนะครับ นอกจากสถานที่ใหม่ให้ดูเฉยๆนะครับ ก็ตรงไปเลยนะครับ ออกจากเมืองมาก็ตรงยาวไปเลยก็ได้ เพราะไงก็ปีนได้ทุกคนอยู่แล้วนะครับ ไม่มีเงื่อนไขในการปีนเนาะ ปีนเลยพอลงมาจากทางนี้นะครับ ถ้าตรงยาวไปเราจะพบกับฟาร์มนะครับ แล้วเราก็สถานที่ใหม่ของเราก็จะอยู่ประมาณตรงนั้นนะฮะนี่นะครับ เห็นแล้ว เห็นฟาร์มแล้วเห็นอะไรไหมทุกคน ทางขวานะครับ นั่นก็เพิ่งเพิ่งเพิ่มมาใหม่เหมือนกันนะ ปกติจะไม่มีเนาะพื้นที่นี้ก็หลายคนก็มาบ่อย ไม่ว่าจะเป็นทำ quest หรือว่ามารับเรียนปาน อ่า อ่ะ อ่ะ เอ้ย ติดยังไง ปาน ปานอัศนี เออ นี่นะครับ พอมาถึงตรงนี้แล้วก็วิ่งตามทางได้เลยนะครับ มีช่องก็วิ่งไปตรงนี้ หรือจะปีนขึ้นไปเลยก็ได้นะครับ ยังไงก็บรรจบกันอยู่ดี เนี่ยมันจะอยู่ตรงนี้นะครับ ปึ๊บ ขอไว้เสียงคีย์บอร์ดด้วยนะครับทุกคน นี่เลย เจอแล้วนะครับ ตามทางไปเลยผมลืมปิดเสียงเกมอ่ะ สงสัยต้องปิดเสียงเอฟเฟกต์ข้างในหมดเลย นี่ครับผมทุกคน พื้นที่ใหม่นะครับ ก็พูดคร่าวๆแล้วกันที่เห็นมาก็จะมีเอ่อ เอ็น พี ซี ใหม่ที่อยู่ตรงนี้ก็เป็น ท่านที่เอ่อ เป็นท่านผู้นำขององค์กรนักล่าอสูรเนาะ แล้วก็ อาจจะมี เอ็น พี ซี มากมายนะครับ ก็ต้องรอดูอัปเดตสอง ส่วนโค้ดก็ยังไม่มานะครับ เขาบอกอย่างนั้นนะครับ ซึ่งให้ผมเดานะ อาจจะมาพร้อมอัปเดตครั้งที่สองก็ได้นะครับ หรืออาจจะภายหลังอะไรเงี้ย เพราะว่าผมก็รอติดตามอัปเดตสองอยู่นะครับ แล้วก็เพิ่มมาอีกอย่างหนึ่งนะครับ คือ เพิ่มตรงนี้มาครับ คือ ฝนตกไง แบบ เวลาฝนตกเราจะไม่เห็นฝนนะครับ แต่ได้ยินเสียงฝน เออ <laughs> ก็ไว้ลดอาการแหลกได้นะครับ เรามาสำรวจภายนอกกันดีกว่าว่ามีอะไรบ้างนะครับ มันก็จะมี เอ็น พี ซี ตัวหนึ่งเนาะ แบบยืนอยู่ไม่ก็แค่ยืนโชว์โชว์นะครับ ดูไปแล้วก็เหมือนรีวายเนาะ <laughs> รีวายจากเรื่องไอ้ท่านไอ้ท่าน แล้วก็น้ำที่ว่ายน้ำได้แล้ว ปกติแมปนี้ก็มีน้ำแต่ว่าว่ายน้ำไม่ได้ เพราะว่ามันตื้น แต่นี้ก็ตื้นนะ <laughs> คร่าวๆอย่างหนึ่งก็คือมีพื้นที่ บริเวณนี้ก็น่าจะเป็นพื้นที่เอ่อ เข้าเอ่อมินิเกมครับ เห็นว่างั้นนะ เป็นแบบ พี วี พี เล่นกันหลายคนนะครับ กับเหล่านักล่าอสูรปะทะอสูรอะไรอย่างนี้ ก็คร่าวๆก็ ไอคลิปนี้ก็นำเสนอเกี่ยวกับ แอเรีย หรือพื้นที่ใหม่นะครับ ก็ มีมีเพียงเท่านี้ก็ สำหรับวันนี้ไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ ก็ยังไงก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe และกดติดตามนะครับ เพื่อรับข่าวสารในต่อไปนะครับ แล้วก็แล้วก็จะแล้วก็ตลอด <laughs> คลิปนี้เป็นไรเนี่ย แล้วก็ตลอดสงสัยนอนไม่พอทุกคน